สวัสดีครับผมนายชยภัทร ละเลิศรหัสนักศึกษาหกห้าสามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ห้าครับวันนี้จะมาแสดงโปรแกรมยืมคืนสินค้านะครับเชื่อมต่อ Database แล้วก็เพิ่มลบแก้ไขข้อมูลใน Database ครับโค้ดก็มีประมาณนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นการใส่โค้ดสำหรับการคำสั่งเพิ่มลบแก้ไข แล้วก็มีใส่พิมพ์ชื่อ input ชื่อแล้วก็ input จำนวนลองรันโปรแกรมกันหน่อยผมพิมพ์ชื่อถูกแล้วครับตอนนี้ผมใส่ไว้แล้วหนึ่งอย่างผมมั่วๆครับผมจะแก้ไขก่อนเลยนะครับมีการแก้ไขข้อมูลก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าแก้ไขข้อมูลเสร็จสิ้นครับแล้วขึ้น ไอ ดี ห้าครับชื่อลูกบาศก์จำนวนห้าลูกครับนี่ผมต้องการแก้เป็นหกลงไปครับก็ทำการเพิ่มนะเพิ่มบอลครับจำนวนยี่สิบลูกครับเพื่อขึ้นแจ้งเตือนเพื่อข้อมูลสำเร็จครับมาที่ ไอ ดี ที่หกครับลูกบอลสิบลูกครับก็ผมต้องการลบนะครับก็คลิกแล้วก็ทำการลบข้อมูลก็จะขึ้นแจ้งเตือนลบข้อมูลสำเร็จข้อมูลลูกบอลก็จะหายไปครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ